ตึกแถวราคาเกือบ 9 ล้านบาทเนี่ยเอาไปทำอะไรแล้วคุ้ม เดี๋ยวคลิปนี้จะมาคุยกันนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมครับ คลิปนี้คุณอยู่กับช่องคิม ไม่ใช่ Property Expert นะครับ นั่นคือเป็นช่องที่เรามาเมาส์มอยเรื่องอสังหากันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้ดูคลิปของเพื่อนผมชื่อคุณจิ๊บนะฮะเขาก็ได้ทำการรีวิว ตึกแถวตึกหนึ่งนะครับ เป็นตึกแถวของเพื่อนผมอีกทีหนึ่งครับ คุณพี่กันนะครับ ซึ่งเฮ้ยผมว่ามันสวยนะ คือแบบเป็นตึกแถวที่ถูก renovate แล้วสีขาวนะครับ หลายๆคนเนี่ยจะจำได้ว่าผมเนี่ยค่อนข้างชอบตึกแถวนะ ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกแอบหวั่นไหวนะ คือตรงนี้มันอยู่ที่อ่อนนุชไง ใกล้ BTS แค่ 500 เมตรเองอะไรอย่างเงี้ย สูงที่ 81 นะครับ ซึ่งทำเลผมยังไม่ได้ไปดูนะ แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ย ใกล้ BTS เนี่ยมันก็จะตกแต่งได้หลายอย่างบวกกับรอบๆข้างๆเห็นรอบข้างไหมมันก็จะมีตึกที่ค่อนข้างสวยนะครับเวลาที่ดูตึกแถวเนี่ยผมจะรีวิวให้คุณฟังอย่างนี้ เวลาที่คุณดูตึกแถวนะ คุณต้องดูบริเวณรอบข้างด้วยนะ คือตึกแถวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับบ้านเดี่ยวที่แบบว่าของใครของมันนึกภาพไหมฮะ ตึกแถวเนี่ยถ้าแวดล้อมห่วยๆเนี่ยแบบข้างบ้านเนี่ยแบบมีหมาหรือว่ามีลุกตรงพื้นที่ส่วนกลางมีเอาผ้ามาตากอะไรเงี้ย ถ้าเป็นตึกแถวในโซนที่เป็นแหล่งแบบนั้นเนี่ยเฮ้ยผมว่าไม่ work ว่ะแบบ มันเพิ่มราคายากหรือแม้กระทั่งปรับปรุงทำอะไรยาก ถึงต่อให้ข้างในมันดูสวยก็เถอะนะอย่างเงี้ยในรูปเนี่ยข้างในมันสวยถูกไหมครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเฮ้ย มันก็อาจจะเพิ่มมูลค่ายากนะฮะ ทำเลดิ โอเคอยู่นะเนี่ย BTS อ่อนนุชตรงเนี้ยได้ไหมฮะ ถามว่าซื้อมาทำไม โอเคก่อนไหมซื้อมาทำไมก่อนนะครับ ซึ่งบอกอย่างนี้ครับตึกแถวเนี่ยข้อดีของมันคือมันใช้งานได้หลากหลาย มันไม่เหมือนกับบ้านนะครับ ถ้าบ้านเนี่ยคุณจำเป็นต้องซื้อเพื่อที่จะอยู่เอง หรือปล่อยเช่ารายปีเลยถูกไหมฮะแต่ตึกแถวเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะพลิกแพลงมันเป็นแบบ ทำร้านอาหารไหมถูกไหมหรือว่าทำเป็นปล่อยเช่ารายวันไหมนะครับเท่าที่ผมดูตะกี้นี้เนี่ยผมรู้สึกว่ารอบข้างเนี่ยก็ยังไม่ใช่ร้านอาหารนะครับ หมายความว่า ด้วยทำเลเองผมอาจจะยังไม่เห็นลึกนะแต่ผมว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับการทำเป็น commercial นักเพราะดูจากข้างๆดูเหมือนที่พักอาศัยมากกว่านะครับถ้าจะแปลงให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยนั่นก็คือเป็นเรื่องของอยู่อาศัยแล้วก็เป็นเรื่องของปล่อยเช่าที่เป็นรายวัน Airbnb อะไรประมาณนี้แต่ช่วงนี้ Airbnb อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับซึ่งลองดู8ล้าน9คุณต้องทำเงินเท่าไหร่ถึงจะคุ้มค่าครับคือจากตัวเลขที่ผมเคาะมานะถ้าคุณอยากได้ผลตอบแทนที่ 8% คุณต้องหาค่าเช่านะครับรายเดือนรายปีก็ได้นะครับให้ได้เดือนละ 59,000 นะฮะ 59,000 นะครับซึ่ง 59,000 ทำได้อย่างไรบ้างสมมติถ้าเป็น โอ้โหปล่อยเช่า 59,000 นี้เหนือนิดหนึ่งนะสำหรับตึกแถวนะอาจจะได้ประมาณสัก 30,000 ไหม 3-4 หมื่นอะไรประมาณนี้ครับยังพอไหวนะอ่อนนุช แต่ก็เหนื่อยนิดนึงนะครับถ้าเป็นรายวันล่ะรายวันสมมติถ้าวันละ 1,000 30,000 ถ้าเต็มนะครับถ้าวันละ 2,000 ล่ะนะครับก็ประมาณ 60,000 นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะได้ประโยชน์จริงๆอาจจะต้องพิจารณาทำเป็น1คือออฟฟิศ2คือปล่อยเช่ารายวันนะครับถ้ารายเดือนได้ไหมได้แต่ว่า มันอาจจะ เหนื่อยนิดนึงนะครับอาจได้ค่าเช่าไม่ได้ cover 8% อาจจะได้ประมาณสัก 4 3% อะไรเงี้ยแต่ซึ่งก็ไม่เลวนะสำหรับตึกแถวนะครับแต่ที่ผมมองเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับทางออฟฟิศถูกไหมแล้วก็ปล่อยเช่ารายวันนะครับแล้วก็เป็นปล่อยเช่ารายเดือนหรือไม่ก็อาจจะเลือกอยู่เองไปเลยนะครับซึ่งคอมเมนต์ของผมเนี่ยข้อดีของตึกนี้คือว่ามันอยู่ในแนวรถไฟฟ้านะครับแนวรถไฟฟ้าเนี่ยมีข้อดียังไงครับคือถ้าเป็นแนวสุขุมวิทหรือสายสีเขียวเนี่ยนะฮะมันจะมีโอกาสปล่อยเช่ารายวันได้ง่ายเพราะว่าฝรั่งเนี่ยนะครับหรือชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเนี่ยจะอยู่ไม่กี่ที่ครับที่อยู่เส้นสีเขียวเป็นหลักเพราะเส้นสีเขียวมันมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเช่นสยามเอยพารากอนเอ็มโพเรียมต่างๆนานาทองหล่ออะไรเงี้ยแหล่งชิคแหล่งชิลเนี่ยคือมันค่อนข้างเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้ง่ายดังนั้นเนี่ยสายสีเขียวนะครับ และใกล้ขนาดประมาณ500 เมตรก็ถือว่าดีแต่ว่าเรื่องราคาผมขอไม่คอมเมนต์แล้วกันนะฮะว่าถูกแพงอันนี้คุณต้องไปเคาะอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะต่อรองกันแล้วแต่นะครับซึ่งนี้อยากมารีวิวให้ฟังแล้วก็รีวิวในการมองของผมว่าผมมองยังไงทรัพย์นี้นะครับซึ่งก็เป็นไอเดียให้คุณได้เริ่มมองทรัพย์อื่นๆในลักษณะที่คล้ายๆกันเห็นมุมมองไปด้วยกันเนาะก็การเปิดมุมมองซึ่งกันและกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะฮะก็หวังว่าจะรับไอเดียกันเดี๋ยวจะมีเคสอะไรใหม่ๆดีๆเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังต่อเพื่อให้คุณได้เห็นมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับคืออสังหาเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ต้องลงสนามนะคุยกันทฤษฎีเนี่ยโอ้หลับนะฮะหลับนะครับไปดูทรัพย์จริงๆกันดีกว่าแล้วก็วิเคราะห์ว่าเฮ้ยผมมองว่าอย่างไงถ้าใครมีทรัพย์อะไรที่แบบให้ผมช่วยกันดูอะไรเงี้ยก็ลองส่งมาได้นะครับโอเคขอบคุณทุกคนนั่งฟังจบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ